ปึ๊บ โอเค สว่างไสวนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะดึก ไม่ มันตอนนี้ไม่ดึก ตอนนี้มันกำลังแบบ เพิ่ง2 ทุ่มเอง วันนี้เรามาอยู่ใน TikTok อีกแล้วนะครับ ติ๊สต๊อส นะครับ และหลายคนก็อาจจะถามว่า เฮ้ย ไหนเมื่อก่อนพี่บอกว่า เฮ้ย TikTok ไร้สาระว่ะ TikTok ไร้สาระ TikTok อะเฮ้ยไม่ได้เป็นแบบแน่ TikTok แม่งไม่มีอะไรดีเลยไม่ได้แบบ Shut up เปิดเนี่ย เปิดใจอ่ะ โอเค เราไม่ต้องไปพูดอะไรมาก เรามาดู TikTok ครับ ซึ่งจริงๆอันน่ะ ติ๊ก คือจริงๆอันน่ะคือคลิป TikTok เนี่ยคือ อ่ะ คุยกันเลย อ่ะ คุยกันเลย คือจริงๆอ่ะ คลิป TikTok อ่ะผมถ่ายไปตอนเช้าแล้วครับผม แต่ปรากฏว่าคลิปที่มันออกมาเนี่ย คือมันไม่มีความฮา ไม่มีความแบบว่า คลิปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็เลยมาอัดใหม่ครับ เพื่อความบันเทิงครับผมนะ
Bro, I just don't know which one to get.
Dealing with
Bro, just pick one already. Come on, let's go. It's just too hard. Should I get this one or should I get this one?
เอาอันไหนดีอ่ะ
You know? Bro, I already told you which one to get. Just pick one already. Yeah, but then what about this one? Bro, just hurry up and pick one already.
อ๋อ คือแบบเลือกเอาเลือกไม่ถูก
Okay, but I just don't know which one to get. You know what you should get? What? Get out. Bro, I just don't know.
ง่ายดี get out ไปเลย มึงออกไปเลย ไม่ต้องเลือกละไอเวมึงเลือกนานเหลือเกิน ตัดต่อให้หน่อยครับ อ๋อ จะให้ตัดต่อให้ ได้เลยครับ อยากไปบูคองใช่ไหมครับ เดี๋ยวความฝันคุณจะเป็นจริง เอ้ย คนละรายการถ่ายเสร็จแล้วนั่นอะ
เออจริงๆที่เธอปะแป้งเราขนาดนี้เพราะเธออยากให้เรา น่ารักใช่ไหม เธอว่ามีแป้งขาวๆมันสวยใช่ไหม จริงๆเธอรักเราเธอเอ็นดูเราใช่ไหม เออจริง
ลิ้นไก่อยู่ไหน ลิ้นไก่ลิ้นอยู่ไหนลิ้นเหมือนกลืนเข้าไปละเกินไปไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านบนเที่ยวบินของเราค่ะ
สัมผัสใหม่แห่งการนั่งเครื่อง
เพื่อความปลอดภัย กรุณารักษาเข็มขัดที่นั่ง
อะไรอ่ะ
ปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
และพับโต๊ะหน้าที่นั่ง ยินดีต้อนรับทุกท่านบนเที่ยวบินของเราค่ะ
มันคืออะไรวะ ระบบจำลองการขึ้นสวรรค์ โอเค เดี๋ยวมึงไปลงสวรรค์กันเถอะ ลงสวรรค์อะไรวะขึ้น เออ ขึ้นสวรรค์ มาวาดรูป อารมณ์เดียวกัน ถ้าใครก็เป็น คือใครที่เคยวาดรูปนะ แบบว่าสอนวาดรูปเงี้ย ทีแรกก็วาดวงกลมนะ แล้วคือแบบข้ามสเต็ปแบบลงสีเรียบร้อย แล้วกูจะรู้วิธีไหม ไอ้เวท
เสียค่าเทอมไปเท่าไหร่
20,000ไงที่ขอไป
20,000
ใช่จ้า
นี่ดู
ทำไมอะแม่ใบบินโรงเรียนมีอะไรหรอ
12,000แล้วมาบอกว่า20,000
ผีเข้าซะแล้ว
เอ็งอย่าไปว่ามันนะ มันเอาไปให้ก็เรื่องของมัน อย่าไปว่ามัน มันคงใช้สิ่งจำเป็นข้าพเจ้า
ผีเข้าแล้ว
เอ็งอย่าไปว่ามันนะ อย่าไปว่ามันนะรู้ไหม
มา ออกจากองค์
เอาไปลองบ้านดีกว่า
เฮ้ย กด subscribe ดิ มึงกดว่ามึงกด subscribe ดิเลย
เฮ้ย โอ้โหกินไปแล้ว อันนี้คือยังดังๆในปากหรือว่ายังไงอ๋อเอาตัวใหม่ รู้ไหม ว่ากินอย่างเงี้ย พยาธินะแบบยังมีชีวิตอยู่ด้วยไงแล้วกล้ากินได้ไงคือแบบยังร้องแบบว้าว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 แดกเข้าไปแล้วนะ
การอ่านทำนองเสนาะประเภทกลอน
วันนี้เมื่อปีที่แล้ว
กลอนสุภาพ
หลุดไปแล้ว <laughs> หลุดไปแล้ว อ๋ออัดคลิปส่งอาจารย์อัดคลิปส่งอาจารย์ เสียงหลุดไปแล้ว เสียงหลุดไปแล้ว เอา โอ้
เสียงดังตุ๊บโลด คือสิเจ็บเนาะ
อย่าไปทำอย่าไปทำนะดึงแขนเข้าเงี้ยดังป๊อกเลย
อย่างนี้ผิดไหมเอาดูด้วยตาเปล่าก่อนตำรวจรู้ไหมว่าผิดไหม
ใครเคยเห็นตำรวจเงิบ
ขออนุญาต
ถ้าให้ผมมองตัวนี้นะ ถ้าในส่วนที่ผมไม่ได้จับในเสียง
ยังไม่จับเครื่องมือ
ครับยังไม่จับเครื่องมือ
รู้ไหมผิดไหม
ผิดครับ
รู้เลยเหรอฮะ
ครับ
ผิดตรงไหน
ตัวนี้ครับ
อันนี้คือ
ที่เหยียบ
โอ้โหนี่เดี๋ยวบิ๊กไบค์เชิญทางนี้นะฮะทางนี้คือที่เหยียบผิดตรงไหนฮะ
ที่เหยียบ
เชิญนะ
เป็นการดัดแปลงสภาพนะครับ
ผิดตรงไหน
ตัวนี้ต้องมียางหุ้ม
นี่ไง โอ้โหนี่
ปกติมันจะมียางหุ้ม
ขออนุญาตนะฮะ
ต้องมียางหุ้มต้องมียางหุ้มไอ้ตรงที่รองเท้าอ่ะที่แบบเอาวางที่วางเท้าอ่ะต้องมียางหุ้ม
อันนี้คือเข้าข่ายเขียนใบสั่งได้แล้ว
คืออยู่ที่ดุลยพินิจของเจ้าที่ตำรวจ
นี่ไง แต่อย่างนี้ถ้า
นะถ้าเขาว่ากล่าวตักเตือนก็ได้นะครับ
เชิญ
อย่างนี้นะครับ
รถส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อย่างนี้นะครับ
คือ
รุ่นนี้อันนี้ผมไม่ได้เอามานะคันนี้ไม่ได้เอามา
เข้าใจ
ทีนี้ อันเนี้ย standard โรงงานคันนี้เพิ่งวิ่งไปประมาณ
อ๋อ อันนี้คือของคุณละ
1,000 กิโลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ standard โรงงานของคาวาซากิ
เดี๋ยวช้าๆนะฮะ
standard เลยนะ standard
อันนี้คือของคนที่ขี่บิ๊กไบค์ขออนุญาตกล้องจับฮะเดี๋ยวจะได้ทันก็ที่เหยียบเหมือนกันวันนี้ดูไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนนะฮะมันก็เหมือนกับคันสีเขียวอย่างนี้ก็ผิดอีกนะฮะถ้าอย่างนั้นใช่ไหมฮะตำรวจ
ครับ
ปกติทั่วไปมันจะมียางหุ้มแต่ที่นี่ที่มาจากโรงงานใช่ไหมครับ ตัวนี้มาจากโรงงาน
อันนี้มาจากโรงงานครับ
ใช่ครับ เหมือนกัน
คันนี้เนี่ยเปลี่ยนอย่างเดียวเลยคือสายเบรก
กำลังเอาที่เหยียบก่อนเพราะสังคมคราวนี้ได้เห็นชัดแล้วตำรวจบอกคันนี้ผิดคันนี้กำลังจะบอกว่าตรงนี้มาจากโรงงานมันก็เหมือนกันตำรวจผิดไหมฮะถ้าอย่างนี้ จะทำยังไงล่ะฮะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวปกติโดยทั่วไปที่มาตรฐานของ ตรงโรงงานคือจะมียางหุ้มด้วยอันนี้ผม
มียางหุ้มไหมจริงๆมียางหุ้มมาไหม
ปกติจะมียางหุ้ม
ไม่มีเลย
เถียงไม่ได้
น่าเป็นรุ่นเก่าครับ
น่าจะเป็นรุ่นเก่าครับแล้วนั่นคือเป็นพวกรถผู้หญิงครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เงิบตำรวจอะมั่วไปหมดอะนะเอาแบบความคิดตัวเองทั้งนั้นเลยไม่ โรมมิ่ง 3,000 เกมก็จะประมาณนี้ อมปื๊บกิ้ง เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ย น่าจะพามาตายได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทำได้เลยสบาย
ห้ามขำนะทุกคน
ห้ามขำนะทุกคนโอเค
ถ้าคุณขำคุณต้องกดใจให้คลิปนี้พร้อมนะ3
โอเค โอเคมา
2 1
ไม่ขำแน่นอน กูจะตกใจก่อนแหละ
തലചായ്ക്കാനിടവുമില്ല, ആഹാരവുമില്ല, അധികൃതരാണെങ്കിൽ തിരിഞ്ഞു നോക്കിയിട്ടുമില്ല.
Spiritu mame me monko. Spiritu mame me monko. Spiritu mame me monko.
แค่นี้เองล่ะใครขำบ้างไหมไม่มีจริงอ่ะก็ไม่แปลกอ่ะเดี๋ยวไปเจอมาด่ามาว่าเฮ้ยมึงดูถูกเขาหรือไงเดียอะไรอย่างเงี้ยนะบูลลี่
โอเคนี่คือวิธีที่
ผู้จะหันมามองทันทีถ้าคุณ
ง่ายและไวที่สุดเอาไปใช้เวลา
ยังไงครับ
จากการสังเกตจากการดูหนังแล้วก็จากผลวิจัยเขาบอกว่าผู้ชายจะชอบหันมามองแล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงอ่ะสวยตอนที่มัดผม ก็ไม่รู้ว่าวิธีการมัดผมของผู้หญิงมันน่าสนใจยังไงแต่ว่านี่คือวิธีการเรียกร้องความสนใจจากคนที่คุณชอบแบบง่ายที่สุดไม่ได้เชื่ออะไรนะแต่ว่าจริงหรือเปล่าคุณผู้ชายคอมเมนต์มาบอก
จริง จริงเยอะจริงแต่จริงๆก็ไม่รู้อ่ะผม ไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองนะว่ามันสนใจขึ้นมากหรือน้อยหรือว่าผมก็สนใจหมดอะ สนใจหมดอะ โรคจิตหรือเปล่าวะไอเวน
สำหรับรัฐมนตรีบอกว่าถ้าใครไม่สะดวกมา
ถามคนสอนหรือยัง
ออนไลน์ที่บ้านก็ได้แต่ถ้าใครสะดวกมาก็มาเรียน
ถามคนสอนหรือยังและถามคนสอนหรือยัง
ถามคนเรียนคนสอนไหม
เอากูต้องสอนทั้งออฟไลน์กูต้องสอนทั้งออนไลน์แล้วมึงให้เงินเดือนกู2 เท่าหรือเปล่าคะ
ต้องทำยังไงเหรอ
นะถ้ามองในมุมมองครูนะมันก็ถูกอ่ะคือนายกคิดได้ยังไงคือมึงคิดได้ยังไงนะฮะ
ถ้าเกิดว่า
คำว่าอิ่มในภาษาอินเดีย
ว่าไงในภาษาอินเดีย
पेट भर गया।
เปตบาลเกีย อะไรนะขอสั้นๆ
เบสบาลเกีย
पेट भर गया, नहीं खाना और।
เบสบาลเกีย
แปลว่าอิ่ม เปตบาเนเกีย ใช่ไหมสามพูดถูก ไหม
भर गया, भर गया।
บาลเกีย
บาเปตบาเกีย ใช่ไหม <laughs> มองคนทำไมตัวเองยังไม่อิ่มเหรอ
เฮ้ยมันกำลังกินอยู่
บาลเกีย
โอเค โอเค
สำเนียงแบบเหมือนคนเหนือเอ้ยกำลังกินอยู่ <laughs> นี่ไงนะ <laughs> กำลังกินอยู่กำลังกินอยู่เนี่ยเอ้ยแบบบาราเกียเลย
ช่วงสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะฮะ
ฮะ
ไป
จะแปลโพฮะ อ๋อไปโควิดไง
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้เจริญเจริญ
<laughs> อ๋อไปโควิด ก็ต้องแบบกาดอย่าตก social distancing นะครับ ห่างๆกันนิดนึง ก็ถ้าขนาดนี้ก็ไม่ต้องก็ได้ก็
There's a famous analogy of a crow being the only
โอ้ what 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 ชอนบูรณฮิรันนึกว่าหายสาบสูญละคนนี้ นึกว่าเขาหายสาบสูญแล้วสิอ่ะดูสักหน่อยก็ได้อ่ะ
bird that dares to peck at an eagle.
อ๋อ อีกาเป็นนกชนิด เดียวที่คอย
The crow climbs on the eagle's back and pecks at its neck.
จ้อง อีกาพยายามจิกที่คอของนกอินทรี
Rather than responding, the eagle raises his wings and flies rather than
แทนนก อินทรีจะสู้ ตอบเขากลับ กางปีกของเขาให้สูงขึ้น แล้วบินต่อแทนที่จะทำร้ายกลับ
fights. An eagle can fly up to 10,000 feet using very little energy.
นกอินทรีสามารถบินสูงกว่า 10,000 ฟุตด้วยการใช้พลังงาน น้อยนิด
The higher the eagle soars, the more difficult it becomes for the crow,
ยิ่งนกอินทรี ทะยานไปสูงก็ยิ่งโจทย์ยาก
and the crow falls off on its own. The same goes for the
ไปอ่านบทความนี้นะจากหนังสือเล่มไหนหรือเปล่าครับนะ ก็บอกด้วยละกันนะแบบเครดิตอะไรเงี้ยให้เครดิตด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบอ่านนี้มัน น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ คนผู้สร้างเกมต่างๆ Free Fire ผมเห็นแล้วผมนึกถึงมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับมาร์คซักเกอร์เบิร์กสร้าง Facebook นะครับแต่มาร์คซักเกอร์บอกสร้างปืน ก๊อปมาก๊อปมาก๊อปเข้ามา กลัวไม่รู้รสชาติ ชิมซะหน่อย <laughs> เกินไป เกินไปคือไม่กะให้ใครกินแล้วใช่ไหม
ลุงสั่งข้าวผัดหน่อยข้าวผัดหมดไอสัตว์เหลือแต่ส้นตีนลุงเป็นนายกเหนื่อยไหมกูลุงโทนี่ไม่ใช่ลุงตู่ไอ้เหี้ยลุงหีควายหอมไหมพาพ่อมาดมไอสัตว์ลุงมีวัวห้าขาไหมไอ้เหี้ยวัวห้าขาก็มาเห็นลุงแล้วหายเงียนเลยครับไอสัตว์วัวบ้านลุงกินหญ้าเหรอครับวัวบ้านป้ามึงกินพิซซ่าเหรอไอสัตว์
ลุงโทนี่
ลุงผมยังไม่ได้เงิน 5,000 เลยไปตายซะไอ้เหี้ยมีช้างไหมครับที่นี่มีช้างนะครับมีแมมม
แล้วเพลงแบบเพลงอลังการจัดอ่ะเออดูต่อดีกว่าเดี๋ยวมันจะค้างคา
อสไอสัตว์นะมีไดโนเสาร์ไอ้เหี้ยยุงบ้านลุงบินหรือเดินยุงบ้านพ่อมึงเดินเหรอไอสัตว์วัวทำไมหูตกครับลุงไอสัตว์มันไม่ได้แดกหมามั้งไอ้เหี้ยมันก็เลยหูไม่ตั้งไอ้หน้าหี
หน้าไปแบบหน้าไปเปิดคณะนะคณะตลกอะไรเงี้ยหน้าไปเปิดนะไอคนคอมเมนต์มันก็คิดมันก็ เก่งเกินอะคือแบบ คิดได้อะ
ต้องค่อยๆไปฮะ
อ๋อเป็นอันนี้เกมขับรถ
บ่อยมากนะฮะต้องค่อยๆระวังขับอะไรก็ต้องระวังฮะ
ครับ
อู้เดี๋ยวมีรถจอด
อย่าขับดีๆครับพี่พี่ดีๆครับพี่
เบรกแล้วมันดิฟฮะ โชคดีไป
อันนี้ก็เล่นจริงสมจริงพี่แกก็เล่นสมจริงนะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ จะไปจำสแกโดนซะเองคือกะแบบมาถึงปุ๊บจะแห่ซะหน่อยกลายเป็นตัวเองโดนซะงั้นเลยอะไรอ่ะ
Limb by limb we a go cut them down, send for the oxa. Take out the tongue when you see me, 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 see the hit man a come. See me, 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 see me just can't done. See me, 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 see the hit man a come. See me, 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 see me just.
ถ้าผมแบบว่าจะขอดูอีกรอบมันจะเป็นอะไร ไอ้บ้าเอ้ยไอ้นี่นี่นะครับแต่ต้องแนะนำกันซะหน่อยบางคนต้องการเนี่ยก็แนะนำ <laughs> เฮ้ยโดนซะแล้วกู
บ๊ายบายใหม่ดิ
เจ้ากบน้อยบ๊ายบาย
อะไรเนี่ยกบ
เมื่อกี้
บ๊ายบาย
<laughs> กบบ๊ายบาย
ทันไหม
ทันมั้ง
กบบ๊ายบายอ่ะกบมันยังเข้าใจนะภาษามนุษย์นะบ๊ายบายโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้ดูมาเยอะดูมาหลากหลายคลิปซะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการเมืองมาหมดก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิป Stick Stocks นะครับผมก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนละกันนะครับผม ไป กูละเบื่อกับโควิดอยู่มาหลายปีกูรำคาญอยากจะตบ มึงถ้ามึงเป็นตัวแล้วกูจะตบมึงให้มันเลยไปเลยในไอ้นวลดอ